สูงเนินบ้านฉันครับอยู่กับท่านวิเชียรจันทรโณทัยนะครับวันนี้โครงการดีๆปลูกป่านะครับอยากให้ท่านกล่าวกับคนสูงเนินสักนิดนึงครับท่านครับ
สวัสดีครับวันนี้มาปลูกป่าจากที่โคกหินเหล็กไฟนะฮะ ก็ทราบว่าพื้นที่เดิมเนี่ยพี่น้องชาวบ้านก็ร่วมกันปลูกแล้วก็มีการพัฒนามาหลายปีแล้วนะนี่ต้องขอบคุณทางท่านผู้นำแล้วก็พี่น้องชุมชนชาวโคกหินเหล็กไฟและก็หมู่บ้านใกล้เคียงนะครับวันนี้ก็มาปลูกเพิ่มเติมเนื่องจากเป็นวันดีวันเฉลิมพระชนมพรรษาก็ฝากพี่น้องในชุมชนได้ช่วยดูแลพวกเรามาปลูกเสร็จก็กลับก็ไปแต่ต้นไม้จะอยู่ได้เนี่ยต้องคนในชุมชนมาช่วยกันดูแล้วพี่น้องก็เป็นผู้ใช้ประโยชน์ต่อไปได้ครับ
ครับผมขอบคุณท่านมากครับ
ขอบคุณท่านนายกนะฮะนนท่าขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานจัดการป่าไม้ที่ 8นายอำเภอผู้ใหญ่บ้านคนเก่งๆทั้งนั้นนะช่วยกัน
ครับ ครับ ครับ
เหลือ
ครับผม
ต่อแถวกันมาเลยครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านวิเชียรจันทรโณทัยนะครับประธานใน โครงการปลูกป่านะครับกิจกรรมวันเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
มันมีบ่อยไหมนายกนี้
มีท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจนะครับนายอำเภอสูงเนินนะครับ แล้วก็ท่านนายกพันนีนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนค่านะครับก็
ครับผม
ร่วม
นะเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างครับเพื่อการพัฒนานะครับป่าชุมชนหินเหล็กไฟแห่งนี้ให้มีความเจริญงอกงามนะครับ
ปลูกป่านะครับ
ในน้ำมีปลาครับในป่าก็มีพืชพันธุ์ต่างๆนะครับ เพราะว่า ป่าชุมชนตรงนี้285 ไร่นะครับ
นี่ไผ่พันธุ์อะไรแล้วนี่
สูงเนินมั่นจันครับอยู่ที่บริเวณโครงการปลูกป่า
ครับบริเวณรอบสระก็จะเป็นของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับประธานในพิธี
บ้านโคกหินรถไฟหมู่ 6 นะครับ ท่านวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับก็ร่วมปลูกป่ากับชาวอำเภอสูงเนินนะครับโครงการดีๆเฉลิมพระเกียรติ 28 กรกฎาคม 2565 นะครับท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจนายอำเภอสูงเนินนะครับ
ของท่านหัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะครับที่จะมีป้าย ส่วนราชการไหนปลูกจุดไหนนะครับเราจะมีป้ายให้ไว้ครับเมื่อผู้ว่าราชการจังหวัด
ท่านนายกพันนีนะครับนายก อยู่กับท่านไพฑูรย์มหาชื่นใจครับนายอำเภอสูงเนินนะครับวันนี้สูงเนินมีโครงการนะครับ
ก็จะมีเจ้าที่เชิญ
จัด กิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับ
เข้าประจำจุดหน้า
ท่านนายอำเภอครับโครงการนี้ชื่อโครงการอะไรครับท่านครับ
เมื่อถึงเวลาอันสมควรนะครับพิธีกรก็จะเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
โครงการปลูกป่า เป็นกิจกรรมจิตอาสานะครับโครงการปลูกป่าเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับ
ขึ้นบนเวที ยืนประจำจุดหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
พื้นที่ โคกกับหีทอง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
นะครับบ้านโคก ป่าหินเหล็กไฟ
ครับผม
นะครับในพื้นที่ตำบลโนนค่าซึ่งเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์
ครับ
เป็นป่าประมาณ 200 กับ300 ไร่
ในเมื่อผู้ว่ายืนประจำจุดเลยนะครับผมก็จะสั่งนะครับ
นะครับพื้นที่ตรงนี้จะเป็นป่ารวกกับป่าไม้ยืนต้น
ส่วนผมก็จะ เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
ซึ่งในทุกๆปีเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ประธานในพิธีได้ขึ้นสู่เวทีเข้าประจำจุดด้านหน้าโต๊ะหมู่พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเปิดพวงถวายสักการะครับเชิญครับ
กับส่วนราชการต่างๆก็จะมาปลูกกันเป็นประจำ นะครับป่าแห่งนี้เนี่ย เป็น เราจะเน้นไปทางป่าไผ่เนื่องจากพื้นที่เดิมเนี่ยเป็นป่าไผ่ลวกพี่น้องประชาชนในละแวกอำเภอสูงเนินอำเภอขามทะเลสอจะรู้ว่าในฤดูฝนเนี่ย
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทุกคนก็จะมาเก็บ หน่อลวกกันที่นี่
ตรงหน้า
ครับผม
เป็นอาหารประจำบ้านเป็นอาหารตอนนี้รวมกลุ่มกันเป็น
วันทยา ฮัก
เป็นวิสาหกิจในการแปรรูปหน่อไม้
พวกเรายังค้างอยู่นะครับ
นะครับซึ่งก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับวันนี้เราก็เรามาเพิ่มพื้นที่สีเขียว พอดีท่านผู้ใหญ่ท่านได้ทวงคืนพื้นที่ป่าเพิ่มมาอีก
มือลง ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการ
20 ไร่
อ๋อ
จังหวัด
วันนี้เราก็มา
ครับผม
ได้เตรียมประจำจุดเพื่อกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ปลูกเพิ่มอีก 20 ไร่ นะครับเป็นป่าไผ่ซะ 15 ไร่
ครับ
นอกนั้นก็จะเป็นป่าไม้เบญจพรรณอีก 5 ไร่
ครับ
นะครับ
การหันหน้าเข้าวัดพระบรมฉายาลักษณ์
ก็เหมือนชุมชนอยู่กับป่าไม้ได้ด้วยครับได้ประโยชน์ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรงนี้เนี่ยชุมชนมีความหวงแหนเนื่องจากในทุกๆปีเนี่ย
เอาครับสมมติว่า
หลังจากสิ้นตุลาแล้วเนี่ยเขาจะปิดป่า
ท่านผู้ว่าได้กล่าว สำนึกในพระมหา
ครับผม
ปิดไปยันมิถุนา
ครับ
กรุณาธิคุณจบแล้วนะครับ
ปิดเลยไม่ให้คนเข้ามาทำอะไรเลย
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะผมก็จะสั่ง
แล้วพอมิถุนาปุ๊บเข้าฤดูฝนใหม่ๆเนี่ย
ถวายความเคารพ
หน่อไม้จะออกเขาก็จะเปิดให้ชาวบ้านมาเก็บ
พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ไปทำหน่อไม้ใช้กินใช้อยู่แล้วก็บางคนก็ดองไว้ขาย
ตรงหน้า วันทยา ครับ
ครับผม
นะครับ
ขอบคุณครับ ท่านไพฑูรย์มาชื่นใจนะครับ ก็ร่วมปลูกป่าชุมชนกับชาวตำบลโนนค่าและก็ฝ่ายปกครองนะครับ ท่านนายกพันนีนะครับ ก็ร่วมปลูกต้นไม้กับท่านนายอำเภอสูงเนินเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ